ค่ะสวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับคนน้ำพองคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้กับดำนาแล้วแล้วค่ะพี่น้องดำนาแล้วแล้วก็สิพาพี่น้องมาย่างเลาะตลาดคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ พี่น้องชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาย่างตลาดคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะพาพี่น้องมาหาย่างเลาะตลาดเพราะว่าดำนาแล้วแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไปค่ะพี่น้องไปเบิ่ง บ่ได้มาหลายมื้อฮะแต่มันมีแนวแปลกหูแปลกตาเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งค่ะ มื้อนี้เป็นตลาดเช้าเอราวัณค่ะพี่น้องค่ะ เป็นตลาดนัดเช้าเอราวัณมื้อสิบค่ำค่ะพี่น้องตรงกับวันที่ ตรงกับวันที่ สิบ สิบห้าค่ะพี่น้อง โอ้ยตรงกับวันที่สิบสี่ ตรงกับวันที่สิบสี่มื้อสิบค่ำค่ะพี่น้องตลาดนัดเช้าเอราวัณรถหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะคนกับบ่หลายปานใดดอกคนก็เริ่มสิบางหูบางตาแล้วเพราะว่า มันสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะคนก็เริ่มบางแล้วแดดออกค่ะพี่น้องมื้อเช้าอึมซึมอึมซึมอยู่ เป็นแต่ฝนตกแต่ว่าก็รอดค่ะพี่น้องบ่ตกค่ะตอนนี้แดดออกจ้าเลยค่ะพี่น้องค่ะไปค่ะพี่น้องไปหาเบิ่งค่ะ นี่แม่นบักนาวยาย บักนาวยายแล้วเอามาตาสวนบักนาวบักแตงบักทั่วมีหมดสุหมากค่ะพี่น้อง ยายเราสิขายเฉาก๊วย ขายขายน้ำเฉาก๊วย ขายน้ำส้มค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นปลาร้าค่ะปลาร้าปลาแดก
ปลาร้าลุงแว่นปลาร้าลุงแว่นจ้า
ปลาร้าลุงแว่นเพิ่นว่าแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องจ้ะเพิ่นว่าแซ่บ
แซ่บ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 ครับผมจังสิเลยครับ
แต่ว่าก็สิแซ่บคือเพิ่นว่าอยู่เพราะลูกค้าเพิ่นหลายหลายมื้อเช้านี่ค่ะ
แซ่บครับผมแซ่บแซ่บ
ค่ะ เพิ่นน่ะเพิ่นตุนมาไว้เด้อค่ะพี่น้องว่ามื้อเช้านี่หิวผู้ละสามขวดสามขวดเลยค่ะ ไปต่อค่ะพี่น้องไปเบิ่งอย่างอื่นค่ะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตค่ะพี่น้องค่ะ หรือว่าอันอันนี้แม่นหยังก่อนนี่เฮ้อในนี่ ขออนุญาตเปิดเบิ่งได้เด้อจ้า อันนี้ยาไอยา พี่น้องน้ำแข็งหลอดแม่นบ่เอิ้นน้ำแข็งหลอดเนาะ โอ้ไอติมหลอดอุ้ยคนน้ำพองก็เอิ้นบ่ถูกค่ะพี่น้อง ค่ะ ไอติมหลอดเอาให้จักหลอดแน่จ้าเอาจักหลอดแน่เสียวให้เพิ่นเบิ่งค่ะเอาสีแดงค่ะสีแดงถือบ่แพงเอาแดงไว้ก่อนค่ะ ไอไอติมหลอดค่ะพี่น้องอุ้ยพี่น้องหากินยากเด้นี่สมัยซุมื้อนี่บ่ค่อยมีบ่ค่อยพอเด้ค่ะพี่น้องเอาจ่ายเงินให้แน่ เอาไปต่อไปแล้วคนน้ำพองซิมเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อว่ามันแซ่บบ่ อืม แซ่บครับพี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บคือเพิ่นว่าอีกเอาเอาเขย่าให้พี่น้องเบิ่งแหน่ เอาเย้าให้พี่น้องข้าวตู้ เอาเห็ดจังสิมันก็แข็งแม่นบ่อืม เอาเห็ดจังสิมันก็แข็งเด้ค่ะพี่น้องหากินยากค่ะนี่ค่ะบ่ค่อยมีเด้ค่ะเป็นของโบราณค่ะไปต่อค่ะพี่น้องไปเบิ่งต่อ ไปเบิ่งอย่างอื่นค่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นแชมพู
เม็ดผมขาวครับ
แชมพูเป็น แชมพูปิดสีผมบ่
ครับเปลี่ยนสีก็ได้ครับย้อมดำก็ได้
เปลี่ยนเปลี่ยนสี เป็นแชมพูย้อมบ่
จ้า
ย้อมมือสา
สาเอาครับสาเอาบ่ต้องย้อมครับ
โอ้เป็น เป็นแชมพูสาบ่ต้องย้อมค่ะพี่น้องนี่
อ่า เออสา
หลายสีค่ะพี่น้อง
ครับหลายสีมักสีใด
อันร้านนี้เพิ่นขายตั้งแต่สากกระเบือเด้ค่ะพี่น้องฮอดเรือรบเลย
เมล็ดพันธุ์ผักก็มีครับมีทางสอนแดงเกียร์ไตครับมีสามเอ
เม็ดผักก็มี
แนวห้องกองเขาครับแนวห้องกองเขา
แนวใส่กองเขา
มีหอดแนวเลาะได้ครับผม แนวเลาะได้ก็มีเด้อ ครับใบมีดโกนมีดตัดเล็บโอ้นี่ครับนี่นี่นี่
โอ้อันนี้หายากเด้ค่ะนี่อันนี้หายากเป็นแป้งค่ะพี่น้องเป็นแป้งโบราณ
ของโบราณครับของโบราณ แป้งโกลิ้นแป้งสาวซาครับ
แป้งหยังซื้อ แป้งโกลินเพิ่นว่าแป้งสาวซาว่าซั่นพี่น้องเบิ่งรุ่น
ของวิเศษนิยมก็มีครับผม
แป้งโกลินสาวซาเพิ่นเขียนป้ายบอกไว้เด้ค่ะ
ห้าบาทนะครับเด้อห้าบาท
ห้าบาทว่าซั่นโอ้ยเงินห้าบาทยังซื้อแป้งได้เด้ค่ะพี่น้องซุมื้อนี้
มองเลยยะก็มีครับ
อันนี้ไฟแช็กสิบบาท
มักแบบน้ำครับมองเลยยะก็มี
อันนี้แบบน้ำก็มีม่องเลยะแป้ง อันนี้ก็บ่เป็นแป้งโบราณเด้
อ่าโบราณที่กัน
ม่องเลยะเนี่ยก็เป็นแป้งโบราณเด้ค่ะหายากเด้ค่ะพี่น้องค่ะ
อ่า ประเภทคาปะเนี่ย
อันนี้ก็หนู
คายุ่งคามดคาหนู
ค่ะ เพิ่นขาซูแนวเด้ค่ะพี่น้องร้านนี้เพิ่นขาซูแนว
คาเห็บคามัด อ่า คาแบบยกหั่งก็มี
ค่ะมีหอดทูบค่ะพี่น้องค่ะไปต่อค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งยางไม้ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้บักเงาะอันนี้เป็นบักเงาะหยางจ้าเงาะเลยคือบักเงาะโรงเรียน
งอปูเรือครับผม
โอ้บักเงาะผู้เรือบางคนก็เจ้าก็สิเอิ้นว่าเงาะเลยค่ะพี่น้องร่อนดีดีเด้บักเงาะอันนี้คนน้ำพองเคยซื้อไปกินแล้วค่ะ
เงาะมาจากวันเซี่ยวภูเรือ
จ้า บางคนก็เจ้าก็สิเอิ้นเงาะเลยอันนี้ร่อนดีค่ะพี่น้องคนน้ำพองเคยกินอยู่ ค่ะไปเบิ่งยางไม้ค่ะพี่น้องค่ะเป็นตลาดสองฝั่งทางค่ะไล่สดค่ะแม่ ค่ะเป็นตลาดสองฝั่งทางค่ะพี่น้องมองหันพุ่นน่ะ อันนั้นก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ร้านเดียวโขโมเลย อันนั้นสิเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นดองดองได้บัดดองกะมีสดกะมีเป็นผลไม้รากไม้ค่ะพี่น้อง ผลไม้ค่ะผลไม้สดผลไม้ดอง อยากได้หมากหยังบอกแม่ค้าเพิ่นค่ะ อันนี้ก็เป็นหยังบัดนี้ขาจอกบัดนี่จอก จอกกะมีหนังกะมีค่ะพี่น้องค่ะ หลายอันหลายแนวค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนเด้อค่ะเด้อคนน้ำพองขอต่อขอขอตัวก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าเฮาพ้อกันใหม่ค่ะขอตัวก่อนจ้า